สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านพบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้นจะมาทำนายดวงชะตาการกุศลให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภประจำเดือนเมษายน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยขั้นสูงดวงตกฟากนั่นเองนะครับ ในช่วงดาวจรประจำเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ว่าด้วยดาวศุกร์หกเจ้าเรือนตนุนะครับไปสถิตในภพลาภะนะครับ ได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับ ร่วมกับดาวพฤหัสห้า ดาวเกตเก้าและดาวพระจันทร์สองนะครับทำนายว่าชะตาของตัวคุณนะครับ มักจะเข้าไปผูกพันเกี่ยวข้องกับเรื่องการหาโชคลาภการขวักไขว่หาการเงินการทอง ที่จะนำพาเงินทองหรือความสำเร็จมาสู่ตนเองนะครับ ก็ถือว่ายิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินเยอะ และสุดท้ายคุณก็จะสำเร็จแน่นอนในเรื่องของโชคลาภหรือการเงินทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าหยิบจับธุรกิจการเงินเดือนนี้ มีแต่กำไรไม่มีขาดทุนเงินทองไหลมาเทมานะครับ มีขาดผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแน่นอนนะครับ และผู้หญิงก็ยังช่วยเหลือตัวคุณอีกด้วยนะครับ หรือบางคนติดต่อกับชาวต่างชาติ ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลที่ไม่ได้เกิดในจังหวัดเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าติดต่อได้ผลดีมากนะครับ เดือนนี้นะครับจะมีซิกเซนส์ลางสังหรณ์แม่นเช่นฝันแปลกนะครับ แล้วก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นดูนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันหรือบางคน จุดธูปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทเทวดา นะครับ ก็จะนำโชคลาภแบบไม่คาดฝันมาให้กับตัวคุณอีกด้วยนะครับ ก็เรียกว่าได้มาจาก ได้โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดา ต่างๆนั่นเองนะครับ เดือนนี้ก็เรียกว่า มูเตลูแล้วมักจะสำเร็จนะครับ ถ้าพื้นดวงเดิมดีอยู่แล้วนะครับ ดาวตั้งรับดี บางคนก็ถึงขั้นถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าบางคนพื้นดวงเดิม ดาวตั้งรับไม่ดีก็อาจจะถูกน้อยหรือไม่ถูกนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของชาวราศีพฤษภของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่เดือนนี้โดยรวมนะครับค่อนข้างจะเด่นมาก ที่สุดก็คือเรื่องโชคลาภแล้วก็เรื่องความรักนะครับ จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อผู้พบเห็นนะครับ มีรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ถ้าคุณมี แฟนอยู่แล้วนะครับ ก็ควรจะรักเดียวใจเดียวอย่าไปคบซ้อนนะครับ จะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดหรือหวงหวงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นโสดอยู่ก็จะมีโอกาสได้เลือกคู่มากขึ้นนะครับ ว่าใครใช่สุดสำหรับตัวคุณนะก็ขอให้เลือกให้ดีๆ แล้วก็อย่าไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วก็เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะคะมาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าด้วยดาวพุธสี่เจ้าเรือนกระดุมพระนะครับไปสถิตอยู่ในภพวินาศนะครับร่วมกับดาวอาทิตย์หนึ่ง และดาวราหูแปดร่วมกับดาวมฤตยูนะครับ ก็ทำนายว่าการเงินนะครับ หาเงินเก่งก็จริงแต่รายจ่ายก็มีเข้ามาเยอะด้วยนะครับหรือเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองนะครับราหูค้นทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดเอาไว้บ้างก็จะดีนะครับ บทจะจ่ายก็บางทีบางคนจ่ายหมดเลยนะครับได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยดังนั้นแนะนำให้ประหยัดมากที่สุดในเดือนนี้จะดีกว่านะครับ และระวังปัญหาเรื่องเอกสารที่ตกลงเรื่องการเงินกับคนนู้นคนนี้ด้วยนะครับ หรือตกลงกับหุ้นส่วนเรื่องการเงินกันต้องมีลายลักษณ์อักษร เป็นเอกสารสัญญาที่แน่นอนไม่งั้นจะเกิดการ มีปัญหาขัดแย้งและผลประโยชน์เรื่องการเงินหรือคดีความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ประมาทเรื่องการใช้เงินแล้วก็ ระวังในเรื่องของการลงทุนหุ้นส่วนในเดือนนี้ก็จะดีมากนะครับจะได้แบบ ไม่ขัดแย้งกันในภายหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ประหยัดดีที่สุดนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องเพื่อนพี่น้องนะครับ ว่าด้วยดาวพระจันทร์สองนะครับเจ้าเรือนสัจฉะไปสถิตอยู่ในภพลาภะ ได้ตำแหน่งเกษตรและเทวีโชคนะครับก็ทำนายว่า พี่น้องเพื่อนสนิทนะครับจะนำโชคลาภ แบบไม่คาดฝันให้กับตัวคุณด้วยนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับ และ เป็นดาวเทวีโชคก็หมายถึงเพื่อนหรือพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละที่จะนำโชคลาภหรือช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับตัวคุณได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ให้เขาบอกเลขให้หรือซื้อลอตเตอรี่ให้หรือว่า ซื้อตามเขาอะนะครับพี่น้องเพื่อนสนิทเนี่ย เขาอาจจะนำโชคลาภให้กับตัวคุณหรือไม่ก็นำกำไร เรื่องการเงินการทองอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้คุณ ได้ก้อนใหญ่ในเดือนนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเขาก็จะช่วยคุณได้ดีหรือดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ เช่นติดต่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็มักจะช่วยคุณได้ดีในเดือนนี้นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะครับว่าด้วยดาวอาทิตย์หนึ่งเจ้าเรือนพันธุไปสถิตในภพวินาศได้ตำแหน่งมหาอุดและจตุสไดนะครับ ก็ทำนายว่าญาตินะครับอาจนำปัญหาวุ่นวายใจมาให้นิดนึงหรือ ทะเลาะกันบ่อยหรือเดินทางไกล ไม่งั้นเราอยู่ด้วยกันนานๆนะครับมันจะถกเถียงกันบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเรือนด้วยนะครับแต่ญาติก็เป็นมหาอุดนะครับก็ยังดวงแข็งอยู่นะครับสุดท้ายถึงแม้ว่าจะมีปากเสียงมีเรื่องวุ่นวายขัดแย้งกันไปบ้างนะครับ เกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางไปร่วมกันก็ไม่ควรที่จะประมาทนะครับ แต่สุดท้ายญาติก็ดวงแข็งหรือว่า นำความสำเร็จเรื่องการงานการเงินมาให้คุณได้รับรู้ในภายหลังได้นะครับก็เรียกว่า มีทั้งดีและเสียในเวลาเดียวกันนะครับในเรื่องของญาติหรือเรื่อง บ้านยวดยานพาหนะในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ ญาติอาจจะป่วยเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามฤตยูกุม อยู่ด้วยนะครับ ส่วนสุขภาพคุณเอนะครับก็มีดาวถึงสี่ดวงอยู่ในภพวินาศคือ ดาวอาทิตย์หนึ่งดาวพุธสี่ดาวราหูแปดนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูนะครับ สุขภาพก็ต้องระวังพวกโรคโควิดนะครับทวารทุกชนิดระบบทางเดินหายใจลงไปนะครับ ตั้งแต่จมูกปากคอ หลอดลมหัวใจปอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ประมาทดีที่สุดนะครับ โรคระบบทางเดินหายใจทุกชนิด นะครับแล้วก็อันตรายจากฟืนไฟ ของร้อนต่างๆนะครับ แล้วก็โรคเกี่ยวกับลมทุกชนิดนะครับ เช่นภูมิแพ้อากาศเป็นต้นนะครับ หรือเจ็บป่วยไม่สบายนิดนึงนะครับก็ต้องดูแล สุขภาพให้มากขึ้นด้วยของตัวคุณเองนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของบุตรหลานบริวารเด็กๆนะครับว่าด้วยดาวพุธสี่เจ้าเรือนปุตตะไปสถิตอยู่ในภพวินาศ ร่วมกับดาวอาทิตย์หนึ่งดาวราหูแปดและดาวมฤตยูนะครับ ก็ทำนายว่าบุตรหลานบริวารเด็กๆนะครับ นำเรื่องวุ่นวายใจมาให้มีปากเสียงกับตัวคุณนะครับ บ่อยนิดนึงนะครับ ดาวพุธสี่อยู่วินาศนะครับ ก็ให้คุณระวังปัญหาเรื่องเอกสารต่างๆนะครับการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ระวังเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะครับระวัง การใส่ร้ายป้ายสีคดีความหรือมีการขัดแย้งกับ บุตรหลานบริวารเด็กๆเกิดขึ้นนะครับต้องตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดีจะไม่เกิด การขัดแย้งกันขึ้นนั่นเองนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเพราะว่าดาวพุธสี่มาจากเรือนกระดุมพระด้วยนะครับ ร่วมกับดาวราหูแปดคู่ศัตรูนะครับก็ให้ระวัง เกี่ยวกับปัญหาเอกสารต่างๆนะครับการใช้อารมณ์การใช้คำพูดหรือมีปากเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดจาอ่อนโยนไว้จะดีมากในเดือนนี้ แล้วทุกๆเรื่องนะครับ ก็จะได้ผ่านไปอย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของอริศัตรูโรคภัยไข้เจ็บนะครับ และหนี้สิน ว่าด้วยดาวศุกร์หกเจ้าเรือนอรินะครับไปสถิตอยู่ในภพลาภะนะครับ ได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับร่วมกับดาวพฤหัสห้าดาวเกตเก้าและดาวจันทร์สองหลายดวงด้วยกันนะครับก็หมายความว่า อริศัตรูนะครับอาจจะโยนเงินมาให้คุณแบบไม่คาดฝันเช่นคนที่คุณไม่ชอบหรือคนที่เขาไม่ได้ชอบคุณนะครับอาจจะ ตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณแล้วคุณก็ได้เลยได้ลาภหรือได้โชคมาจากเขาหรือคนที่คุณไม่ชอบแหละ เขาอาจจะมีเลขดีๆแล้วคุณก็ไปซื้อตามนั้นแล้วเขาก็ นำโชคลาภให้กับตัวคุณได้แบบไม่คาดฝันด้วยเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเดือนนี้ มีเกณฑ์ได้โชคลาภมาจากหลายทางเพราะว่ามีดาวอยู่หลายดวงด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีเกณฑ์นะครับทวงหนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ เคยไปทวงแล้วยังไม่ได้แต่เดือนนี้มีเกณฑ์สูงว่าจะได้นะครับเพราะว่า ดาวดีที่สุดในเดือนนี้นะครับ ถ้าดาวเดิมตั้งรับดีก็มีเกณฑ์ทวงได้นะแต่ถ้าดาวเดิมในลาภะ ไม่ค่อยดีก็อาจจะยังไม่ได้หรือได้น้อยหรือได้ทีละนิดนะครับแต่สำหรับคนที่ดาวดีอยู่แล้วในพื้นดวงเดิมก็ทำนายว่าจะได้ก้อนใหญ่เลยนะครับถ้าไปทวงหนี้นะ ก็จะได้เยอะหรือได้หมดนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของความรักนะครับหรือหุ้นส่วนคู่ครองนะคะว่าด้วยดาวอังคารสาม เจ้าเรือนปัตตนิ นะครับไปสถิตอยู่ในภพกัมมะ ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับก็ทำนายว่า คู่ครองนะครับก็จะ ช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากหรือหุ้นส่วนนะครับช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีมากด้วยความขยันขันแข็งเอาการเอางานนะครับ ทำให้ตัวคุณรู้สึกได้ผ่อนคลายแบ่งเบา ภาระไปด้วยในตัวหรือบางคนก็ช่วยติวช่วยแนะนำเรื่องการเรียนการศึกษาให้กับตัวคุณนะครับ จากคู่ครองหรือแฟนของคุณนะนะครับก็ถือว่าคู่ครองช่วยเหลือเรื่องการงานการเรียน อย่างใดอย่างหนึ่งได้ดีในเดือนนี้มากเลยนะครับ ระวังคำพูดของตัวคุณเองเท่านั้นแหละถ้าคุณพูดจาอ่อนโยนต่อคนรักอยู่เสมอการทะเลาะก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอดีที่สุดนะครับแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปอย่างราบรื่นแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะครับแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมานะครับ รับรองว่าเสน่ห์มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ คนโสดถามว่าถูกโฉลกกับ การมีแฟนลักษณะแบบไหนเดือนนี้ก็ให้คุณเน้นผิวดำแดงเอาไว้ก่อนนะครับ รูปร่างสันทัดนะครับผมอยากศก นะครับ บุคลิก จะเป็นลักษณะค่อนข้างจะดุหรือว่าเจ้าอารมณ์นิดนึงนะครับ หรือถ้าเป็นบุคคลลักษณะผิวขาวนะครับ ก็จะเป็นคนดุนิดนึงนะครับสรุปคือนิสัยคือจะดุให้ดูนิสัยก่อนเป็นอันดับแรกถ้านิสัยเขาผงผางค่อนข้างจะดุ ดูขยันขันแข็งเอาการเอางานเนี่ยนะครับ มักจะเป็นลักษณะเนื้อคู่แท้ของคุณนะครับ คือจะอยู่กันได้นานกว่านะครับ ก็ให้ดูลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างดุมั่นใจในตัวเองสูงดูมีพลังอำนาจนะครับ คนคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับก็จะถูกโฉลกกับ การมีแฟนลักษณะแบบนี้นะครับมักจะอยู่กันได้นานหรือค่อนข้างจะถูกโฉลกกับดวงชะตานั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของมรณะนะครับว่าด้วยดาวพฤหัสห้าเจ้าเรือนมรณะนะครับไปสถิตอยู่ในภพ ลาภะได้ตำแหน่งเกษตรร่วมกับดาวศุกร์หกดาวเกตเก้าและดาวจันทร์สองนะครับ ก็ทำนายว่า มีเกณฑ์ได้รับมรดก หรือได้รับเงินจากค่าประกัน ชีวิตต่างๆหรือได้เงินมาจากความตายนั่นเองนะครับ ได้เงินมาจากสิ่งที่ตายไปแล้วเช่นบางคนได้รับมรดกตกทอดนะครับ ก็มักจะได้สมหวังสมปรารถนานะครับที่รอมานานนะครับ ก็ถือว่าจะโชคดีเรื่องมรดกเรื่องโชคลาภจาก สิ่งที่ตายไปแล้วก็หมายความว่าคุณก็ยังสามารถที่จะ เสี่ยงโชคลาภจากสิ่งที่ตายไปแล้วด้วยนะครับเช่นได้รับโชคลาภจากจิตวิญญาณ ครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณก็ไปได้เลขมาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นข่าวๆอะไรในช่วงเนี้ยคือโครมถ้าเป็นแบบว่าลักษณะเป็นครูบาอาจารย์หรือดูเป็นผู้ใหญ่ หรือดูเป็นเกจิอะไรที่เสียชีวิต ในเดือนนี้แล้วสมมติว่าเป็นข่าวขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่เคยมีข่าวกันมาให้เห็น เกือบ แทบทุกปี ในหลายๆเดือนนะครับเช่นพระเกจิข่าวพระเกจิเสียชีวิตแล้วคุณรู้สึกนับถือมาตั้งแต่ก่อนแต่ต้นแล้วเนี่ยแล้วคุณก็ดันไปได้เลขมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคุณก็ไปเสี่ยงโชคตามนั้นดูแล้วก็ดัน ถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็เรียกว่า ปาฏิหาริย์จากบารมีไง เพราะพระบางองค์ก็เป็นถึงเกจิอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า บันดาลโชคลาภไปกับตัวคุณด้วยอะไรแบบนี้ไงเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากเป็นต้นนะครับ อันนี้ไม่ได้สาปแช่งใครให้ เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตนะครับแต่พูดความจริงให้ฟังว่า ข่าวต่างๆที่เคยมี มานานแล้วในสมัยก่อนนะครับ ก็มีเยอะนะครับแทบทุกปีเกี่ยว เกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเกจิหรืออะไรเงี้ย นะครับ คุณก็ ลองไปเสี่ยงตามนั้นเขาก็ถูกกันมาเยอะแล้วนะประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ตามว่ากันไปตามดวงดาวนะครับต่อไป มาดูในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศความดีงามและการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ว่าด้วยดาวเสาร์เจ็ดนะครับเจ้าเรือนสุภสถิต อยู่ในภพของมันเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรนะครับก็ทำนายว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีเกียรติยศชื่อเสียง ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวโคมลอยเข้ามาบ้างเพราะว่าดาวพุธเสียแต่ว่า ไงก็ตามนะครับชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งก็ยัง มีความยั่งยืนมั่นคงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยในเวลาเดียวกันสำหรับคนที่ทำงานเนี่ยได้เลื่อนขั้นหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็มีเกณฑ์เพราะว่าดาวเงินก็จะเด่นดาวลาภก็จะเด่นได้เงินเดือนขึ้นบางคนนะครับ แบบว่าขอแล้วก็จะได้หรือได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะหรือการติดต่อเรื่องการขึ้นบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่จะเป็นฤกษ์ดีสำหรับเดือนนี้ติดต่อเรื่องบ้านใหม่หรือการเดินทางไปต่างประเทศ มักจะสำเร็จได้ดีนะครับถ้า ดำเนินเอกสารอย่างถูกต้องนะครับก็จะผ่านไปได้ดีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเวลาอยู่ ในบ้านต่างจังหวัด หรือ เข้าไปอยู่ในบ้านใหม่แล้วคุณก็จะมีความสุขมากในการดำเนินชีวิตในเดือนนี้นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของการงานนะคะว่าด้วยดาวราหูแปดเจ้าเรือนกัมมะนะคะไปสถิตอยู่ใน ภพวินาศนะครับร่วมกับดาวอาทิตย์หนึ่งดาวพุธสี่และดาวมฤตยูศูนย์นะครับ ก็ทำนายว่าเป็นเทวีโชคและจุดสดายนะคะทำนายว่าการงานระวังขัดแย้งกับผู้หญิงบ่อยนะครับ วุ่นวายเรื่องปากเสียงเรื่องทีมเวิร์กนั่นแหละนะครับ ก็อย่าไปมีปากเสียงนะครับแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารถ้าเป็นเรื่องการเรียนการสอบก็ระวังเรื่องเอกสารอย่างที่บอกไปคือต้องรอบคอบไม่ประมาททั้งหมดนะครับจะได้ไม่เกิดการขัดแย้ง กับเพื่อนร่วมงานและปัญหาเรื่องเอกสารขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ระวังจุดนี้หน่อยนะครับแต่ว่า ราหูก็ยังได้ตำแหน่งที่ดี ก็หมายถึงสุดท้ายก็จะผ่านไปได้ด้วยดีถึงแม้ว่าจะแบบว่ามีอุปสรรคนิดนึงนะครับ ก็เรียกว่า สำเร็จเสร็จสิ้นมาจากการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะ เหนื่อยสักนิดนึงนะครับในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความ ฝ่าฟันเหน็ดเหนื่อยสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ว่าด้วย เรื่องโชคลาภนะครับว่าด้วยดาวพฤหัสห้าเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ในภพ ลาภะร่วมกับดาวศุกร์หกดาวเกตเก้าและดาวจันทร์สองนะครับ ก็ทำนายว่ามีความมั่นคงอยู่แล้วเรื่องโชคลาภด้วยตัวของมันเองนะครับ ผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายนะครับ อาจให้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน กับตัวคุณนะครับก็คือบอกไปแล้วนั่นแหละนะครับ จะไปซื้อหรือเสี่ยงโชคลาภเดือนนี้นะครับก็เหมาะ มากเลยที่จะไปซื้อกับผู้หญิงเพราะผู้หญิงนั่นแหละจะให้โชคลาภคุณลักษณะผิวขาวๆจะดีมากนะครับ ลักษณะผิวขาวๆอวบๆนะครับ แต่งกายดูดีมากดูมีฐานะนะครับนั่นแหละ ไปซื้อคนลักษณะแบบนั้นนะครับ เขาก็จะนำโชคลาภไม่คาดฝันมากับตัวคุณ ยิ่งดูมีเยอะอายุ อายุด้วยก็จะดีหรือว่าไว้ผมยาวๆนะครับ ต้องไว้ผมยาวด้วยนะ แล้วจะดีมาก ไปซื้อผู้หญิงลักษณะไว้ผมยาวๆลักษณะแต่งกายดู หรูรวยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ มันมีดาวอยู่หลายดวงมากนะต่อไป มาดูในเรื่องของวินาศพินาศนะครับ ปัญหาชีวิต ว่าด้วยดาวอังคารสามเจ้าเรือนวินาศไปสถิตอยู่ในภพกัมมะ นะครับ ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขก็หมายความว่าระวังความวุ่นวายเช่นงานเก่ามักจะเคลียร์ไม่เสร็จทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานแต่ว่าอย่างที่บอกไปดาวยังได้ตำแหน่งดีก็หมายถึงว่า ต้องฝ่าฟันต่อสู้หรือว่าเหนื่อยนิดนึงนะครับในเดือนนี้ ก็ขอให้อดทนพยายามพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะครับจะได้มีพลังในการต่อสู้ชีวิตในการทำงานต่อไปและสุดท้ายนะครับ ความสำเร็จ นะครับก็จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกว่าต้องฝ่าฟันอดทนต่อสู้แล้วขยันนะครับ ก็จะผ่านไปได้ดีนะครับ ก็ขอ จบการทำนาย การกุศลนะครับให้กับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอชี้แจงว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้นนะครับไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะคะแต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้าง ให้กับทุกคนที่เกิดในราศีพฤษภ เท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับศาสตร์การทำนายโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงดวงตกฟากของจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะมีส่วนช่วยคุณในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆไปอย่างราบรื่นเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของตัวคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีแต่ความสุขนะครับที่เกิดใน ลัคนาสถิตราศีพฤษภนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้นะครับ ผลบุญกุศลใดที่เกิดจากการทำนายการกุศลในครั้งนี้ที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณได้นะครับ ผ่านความมืดมนไปสู่แสงสว่างหาทางออกให้กับชีวิตได้นะครับ จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็ขอ อุทิศผลบุญนี้นะครับให้กับเทวดาประจำตัวทุกองค์นะครับของจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ทั้งที่ เอ่ยชื่อก็ดีและไม่ได้เอ่ยชื่อก็ดีนะครับให้ได้รับผลบุญนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพระแม่ศักติ ทุกองค์ในสากลจักรวาลนะครับ พระแม่ลักษมีเจ้าแม่กวนอิมพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระเพิงพระพายนะครับ พระแม่อุมาธุรคากาลิกานะครับพระแม่สรัสวดีนะครับ พระแม่คงคาพญานาคนะครับ พญาครุฑนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็เจตภูตทั้งสี่นะครับ เทวดาประจำตัวทุกองค์ของจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์จิตวิญญาณทั้งทั้งปวง ที่ได้รับรู้อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ได้รับผลบุญผลกุศลนะครับอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นไปเช่นเดียวกับปู่ฤาษีหนึ่งร้อยแปดด้วยนะครับ ก็เรียกว่าชุมนุมเทวดาทั้งหมดนะครับที่คอยช่วยเหลือจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อยู่ และวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงนะครับ ก็ขอให้ได้รับผลบุญส่วนกุศลนี้แล้วจงปลดปล่อยกรรมปลดปล่อยกรรมปลดปล่อยกรรมปลดเปลื้องกรรมปลดเปลื้องกรรมปลดเปลื้องกรรมและอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นไปมีแต่ความ สุขสบายกายสบายใจ และตัดภพตัดชาติตัดกรรมซึ่งกันและกันตลอดไป มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตทั้งปวงสมดั่งใจ ปรารถนาทุกประการนะครับ ดังนั้น จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภมีแต่ความโชคดีความสุขความสำเร็จทุกประการแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ